เมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงต่างประเทศของจีนได้ออกมาตักเตือนสหรัฐอเมริกานะครับว่า ให้หยุดเล่นกับไฟ การยั่วยุท้าทายมีแต่จะทำให้เกาะไต้หวันเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้นท่านโฆษกใช้คำว่า中国必须统一也必然统一หมายความว่าจีนยังไงก็ต้องรวมเป็นเอกภาพและจะรวมเป็นจีนเดียวอย่างแน่นอนครับ
我们绝不容许任何国家以任何方式插手台湾问题。
ถ้าหากว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกายังคงส่งตัวแทนพร้อมกับเครื่องบินทหารไปเกาะไต้หวันตามอำเภอใจแบบนี้รัฐบาลปักกิ่งก็บอกว่าเห็นทีจะต้องตักเตือนด้วยกำลังทหารกลับไปเช่นเดียวกัน
中国政府在台湾问题上没有妥协余地，没有退让空间。
นี่คือการประกาศเตือนอย่างแข็งกร้าวอีกครั้งหนึ่งจากรัฐบาลปักกิ่งไปถึงสหรัฐอเมริกาว่าอย่าล้ำเส้นในเรื่องของไต้หวันฮ่องกงซินเจียงเพราะนี่คือกิจการภายในประเทศของจีนครับ
美方应尊重国际关系基本准则，立即停止干涉香港事务，干涉中国内政。
และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับทางรัฐบาลจีนได้ประกาศเตือนเรือรบอังกฤษว่าอย่าทำอะไรไม่เหมาะสมในทะเลจีนใต้ เพราะว่าจีนทุกวันนี้เนี่ยไม่เหมือนเมื่อ100 ปีก่อนนะครับที่อังกฤษหรือชาติตะวันตกที่จะส่งเรือรบติดปืนใหญ่หรือกองกำลังมาปิดมณฑลกวางตุ้งปิดเกาะฮ่องกงอยากขึ้นฝั่งที่ไหนก็ขึ้นอยากยึดที่ไหนก็ยึดไม่ใช่นะครับ จีนทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่เรือสำเภาเอาไว้ค้าขายนะครับ แต่กว่าจีนจะเป็นปึกแผ่นเข้มแข็งอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับท่านผู้ชมนึกภาพจีนเมื่อ100 ปีก่อนออกไหมครับ จีนที่ยากจนแบบสุดๆนะฮะ จีนที่ถูกเรียกว่าเป็นขี้โรคเอเชีย รู้จักที่มาของคำว่าโต๊ะจีนไหมฮะ จีนที่ถูกชาติตะวันตกรุมกินโต๊ะ จีนที่ถูกบังคับให้เซ็นสัญญาเพื่อที่จะยกแผ่นดินมากมายรวมถึงเกาะฮ่องกงเกาลูนมาเก๊าและต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามให้กับชาติตะวันตกที่มาบุกรุกแผ่นดินจีน จีนที่ถูกปล้นเอาทรัพย์สมบัติไปไอ้ที่ขนไปไม่ไหวก็เผามันซะเลยเผาไป3 วัน 3 คืนพระราชวังเหวียนหมิงเหวียนยังเผาไม่หมดเลยครับกองทัพพันธมิตร8ชาติปากัวเหลียนจินทำลายจนย่อยยับแล้วแบ่งแผ่นดินจีนออกเป็นเสี่ยงๆในสงครามญี่ปุ่นกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเข่นฆ่าชาวจีนไปมากกว่า20 ล้านคนนะครับ ที่เมืองหนานจิงเมืองเดียวภายในระยะเวลาเพียงแค่40 กว่าวัน 300,000 กว่าศพชาวจีนที่ถูกชาวญี่ปุ่นสังหารหมู่ แต่สายเลือดอันเข้มข้นของชาวจีนและชาวจีนโพ้นทะเลทั่วโลกได้หล่อหลอมให้พวกเขามีจิตวิญญาณที่เรียกว่าไม่เคยยอมแพ้永不放弃这就是中国的精神。
中国人民从来没有欺负、压迫、奴役过其他国家人民。过去没有，现在没有，将来也不会有。中国人民也绝不允许任何外来势力欺负、压迫、奴役我们。谁妄想这样干，必将在14多亿中国人民用血肉筑成的钢铁长城面前碰得头破血流。
ผมยอมรับนะครับว่าผมยังไม่เคยได้ยินผู้นำชาติไหนที่กล่าวปาฐกถาได้ดุเดือดขนาดนี้มาก่อน ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่าใครก็ตามที่จะมารุกรานข่มเหงรังแกจีนทุกวันนี้ เหมือนกับเอาหัวเนี่ยพุ่งเข้าชนกับกำแพงที่สร้างมาจากเลือดเนื้อของผู้คน 1,400 ล้านคน และถ้าใครชนเข้าไปแล้วก็ รับรองว่า เพิ่งตะโถพั่วเฉเหลียวท่านใช้คำนี้นะฮะ จะต้องหัวขาดเลือดสาดกระจายอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของโรคระบาด
抹黑他国，洗白不了自己。
让真相说话，让谎言闭嘴。
หรือในแง่ของเศรษฐกิจจีนพร้อมที่จะมีมาตรการทางการค้าตอบโต้ในด้านเทคโนโลยีที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าจีนไม่แพ้ชาติใดในโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีด้านอวกาศด้านการติดต่อคมนาคมสื่อสาร 5G รถไฟความเร็วสูง AI Internet of Things และทางด้านการทหารก็เช่นเดียวกันพร้อมที่จะปะทะกับทุกชาติมหาอำนาจที่รุกรานอธิปไตยของจีน หลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นในปี 1949 ที่ชาวจีนเรียกกันว่าซินจงกัวหรือว่าจีนใหม่ จีนผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายจนกระทั่งถึงการปฏิรูปและเปิดประเทศ ซึ่งเป็นจุดที่นำพาจีนมาสู่จุดที่เติบโตแบบก้าวกระโดดชนิดที่ไม่ต้องเกรงกลัวชาติใดในโลกอีกต่อไป
习近平。
สำหรับบางประเทศที่ไม่เคย
李克强。
ลำบากจากภัยสงคราม ไม่เคยอดอยาก ไม่เคยยากจน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ จะสามารถผ่านบททดสอบไปได้หรือไม่เมื่อเราเจอกับวิกฤต ผมเชื่อว่าพวกเราคนไทย จะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เพราะอะไรก็ตามที่มันฆ่าเราไม่ตาย มีแต่จะทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไอ้โรคระบาดนี้ก็เช่นเดียวกัน我相信那些杀不死你的，都会使你更强大。